โอเคครับสวัสดีทุกคน ติดคำว่าโอเคจริงๆนะ ไม่รู้จะพูดอะไร โอเค เอาอีกแล้วหยุดพูดเดี๋ยวนี้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ เป็นเกม Hexonia The Battle To Be <laughs> อ่านไม่รู้ถูกป่ะ แต่เป็นสงคราม เห็นเผาเผาเอ้ยเผาเผาเผาอะไรนะ เห็นกะเพราอะไรไม่รู้มั่วซั่วไปหมด ข้ามเห็นเผ่าพันธุ์ เป็นการตีรบเหมือน เนี่ยเกมที่ผมทำลงไปเนาะที่ มีคนชอบดูด้วย <laughs> ก็คือ The Battle of นั่นแหละ Portoria Portopia นั่นแหละ ก็เป็นเกมแนวนี้เหมือนกัน แต่อันนี้รู้สึกว่าจะกราฟิกดีกว่านะ แล้วก็มีภาษาไทยด้วย เกมนั้นก็มีภาษาไทยนี่ น่า เกมนี้จะมีเผ่าให้เลือดเยอะมาก เห็นไหม โอ้โห มี อะไรน่าเล่นหลายเผ่ามาก แต่ว่า ต้องซื้อนะ ก็มีใช้เงินบ้าน เก็บเจมได้บ้าง เจมก็เก็บเล่นซื้อได้นะ ก็คือแบบไม่ต้องห่วง คือคุณอยากเล่นสายฟรีก็เล่นได้ แต่คุณต้องขยันหน่อย ทีนี้เรามาลองเล่นแบบง่ายๆแล้วกัน โอ้โห เอาแบบง่ายๆเลย เล่นง่ายๆชิวๆดีกว่า ตื้อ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  โอเค เสียงเกมมันกระตุกกระตุกนะ ที่จริงมันมีเสียงเพลงด้วย ผมปิดไว้ ดูว่า มันเป็นอะไร เดี๋ยวเปิดให้ฟัง เห็นปะ มันจะช็อตช็อต ก็เลยคิดว่าปิดไปดีกว่า แต่เสียงนี้ก็กระช็อตด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นข้อมูลเผ่าของเราเนาะ สู้กัน2คนใครจะเป็นฝ่ายชนะ ไป เรารีบเดินเลยดีกว่า ผลไม้ อันนี้คือเราจะใช้ตันแทนเนาะ ค้นคว้าก็ใช้ตังค์ รุ่นไม่มีตังค์แล้ว ช่วงแรกๆเราก็เก็บแค่นี้ไปก่อน เห็นปะ เกมมัน นี่ ตามมา5แล้วกัน คว้าปั๊บ เสียงเกมมัน ช็อตอะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันครับ อ่ะจบเทิร์นไปก่อนแล้วกัน โอ้ขอบคุณครับได้50ทองเลย สำหรับคนฝึกเล่นโอ้เจอเมือง ทำฟาร์มไป เกมนี้ผมว่าน่าจะเล่นง่ายกว่านะ นี่ขยายพรมแดนไปแจ๋ว ในนี้ทำถนนยังไม่จำเป็นเนาะ ทำผลไม้ นี่ผลไม้ ทำฟาร์ม เห็นไหมมันกระตุกแปลกๆนี่เพิ่มการพัฒนาเห็นไหม ก็คือแบบบ้านเราจะอัพไวขึ้น นี่เห็นไหมอัพบ้านรัวๆนี่ โกเลมโผล่เข้ามาแล้ว เสียงมันช็อตแตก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  แต่ถ้าเราไม่ได้อัปเกรดบ้านมันก็จะไม่มีปัญหานะ แต่ตอนอัปเกรดมันจะมีปัญหาอยู่ <laughs> ช็อตจัดเลย แต่เราได้ตามมา50มันดีมาก สมาคมตรงนี้แล้วกัน โอ้คนคว้า7 บาท อ๋อยังทำไม่ได้เพราะเรายังไม่มีตังค์ มีอะไรบ้าง กังหันลมหมอ น่าสนใจนะ คนคว้าเลยคนคว้าฟ้าดาว นี่แล้วเราก็ตามมากังหันลม นี่ โอ้ตันหมดแล้ว งั้นเราก็จบโอ้เราขยายได้ด้วยแจ๋วเลยแต่ผมคิดว่าเอาจอใหญ่ๆอย่างนี้ดีกว่าเนาะเพราะมันง่ายอยู่ ยึดพื้นที่ได้โอ้เดินไกลมาก เฮ้ยเจอฝั่งตรงข้ามแล้ว ไอคนนี้ให้มันเดินสำรวจแมปไปทีนี้เราไปฆ่ามันเลย ไอ้น้องเมืองนี้มันเมืองพี่ โอ้ตั้งทหารได้ด้วยผมลืมไปเลย พลดาบ อัศวินพลโลกปืนใหญ่ไหม คุณคว้าฟ้าดาวต่อไป อ๋ออยู่ตอนนั้นเนาะเราก็ต้องอัพนี่มาก่อน แล้วก็เป็นพลธนู แล้วก็ ตันหมด ทำอะไรได้มั่งไม่ได้แล้วงั้นเราแค่นี้ก็แล้วกันจบเทิร์นไป หนีเฉย โอ้มีพื้นที่อยู่ตรงนั้นนี่เราจะยึดเมืองได้ ถ้าเราอยู่ตรงเมืองเนาะ ตีไป เอายึดเมืองตีไป เฮ้ยเห็นไหมมีเอฟเฟกต์อะไรสวยงามด้วยเนาะ แล้วก็เล่นง่ายกว่าด้วย มีติดตอนนี้คือเสียงมีปัญหาเรื่องเสียง โอ้ค้นพบลูกแก้วเวทมนต์เวลาเราเห็นอย่างเงี้ยเป็นสมบัติเนาะ เป็นโบราณสถานอะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็ไปยึดเมืองต่อ ไปค้นคว้าฟ้าดาวค้นคว้าฟ้าดาวต่อ นี่ เราก็จะได้ต้านรถถังได้แล้ว ปรับพลัน8ยึดได้แล้วมันเนี่ย <laughs> ปัก ยึดได้แล้ว ชนะแล้วเนี่ยแน่เลยดูทรงแล้ว ไม่ต้องอัปเกรดอะไรแล้วครับ เห็นปะเมืองเขาถูกยึดแล้วเอ้ยยึดนะ น่าจะชนะแล้ว อ้าวยังไม่ชนะเหรอ นี่ไงยึดเมือง ชนะแล้วปราบเผ่าฝ่ายตรงข้ามได้ อย่างรวดเร็ว จบเกม เห็นไหมเล่นง่ายสนุกด้วย แล้วก็กระตุกด้วย เอ๊ะแปลกแฮะ เกมมันเป็นอะไรมันกระตุก โอเคเงี้ยชนะชิวๆเลย อีกสักตาแล้วกันเนาะ รอบนี้ถ้า2คนไหม เอาง่ายๆเหมือนเดิมเนี่ยแต่คราวนี้รอบนี้2คนเลย น่าจะสนุกขึ้นเนาะ มา นี่เมื่อกี้ รู้สึกว่ามันจะขึ้นอะไรข้อมูลเผ่าเราก็คือ บนหน้าไม้เนาะ น่าลองดูเดี๋ยวเราลองใช้ดูเนาะ ไหนดูที่พลหน้าไม้ ไม่เห็นมีเลยนะพลหน้าไม้ น่าจะโดนหลอกอีกแล้ว อ๋อนี่ไงถ้าเราอัปเกรดนี่เราได้พลหน้าไม้มาโอเคเข้าใจแล้ว คุณเข้าใจไหมครับ เหมือนเดิมแผนเดิม เอาเป็นทอนเพิ่มขึ้นเนาะ นี่สำรวจออกไปก่อนโอ้มีเมืองให้ยึดด้วย ปึ๊บ จบเทิร์นไปก่อน โอ้ขอบคุณครับให้มาอีก50แล้วอย่างนี้เราก็สบายบือเลย อันนี้คือแบบเหมือนแบบให้เราแบบเล่นให้เก่งก่อนเนาะเกม <laughs> มาค้นคว้า คว้าดาวต่อ ปึ๊บโอเค ต่อไปเราทำฟาร์ม ขยายพรมแดนไป ผมอยากสร้างทหาร พ่นหน้าไม้ทำไม่ได้อะ ลอนธนูแล้วกันเนาะ ยูนิตเฉพาะพลหน้าไม้ แต่เรากลับสร้างไม่ได้ ไม่เข้าใจเหมือนกัน เนี่ยพลหน้าไม้เห็นปะ แต่ว่ามันฝึกไม่ได้นะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร โอเค ต่อไปทำฟาร์ม คิดอะไรไม่ออกก็ทำฟาร์มต่อไป เพราะยิ่ง level up ใช่ปะ เดี๋ยวเราจะมี golem โผล่ขึ้นมาอีก นี่ไง golem โผล่มาแล้ว ค้นคว้าหาชีสแต่อร่อย งำงำ ตันยังเหลืออยู่เลย จบ turn ตอนนี้ให้ไปฝั่งนู้นแล้วกัน โอ้ มีเมืองด้วย ยึดเมืองไป หรือว่าให้ขึ้นข้างบนดีกว่า โอ้ เจอโบราณสถานพอดีเลย ค่อนข้างดี ค่อนข้างดี พื้นที่ติดกันเลยเห็นปะ เป็นพื้นที่เดียวกันเลย แจ๋วมาก การหันลม ปั๊บ โอ้ ตันไม่พอแฮะ ตันพอแค่นี้ก็แล้วกัน นี่มันจะบอกด้วยว่าเราสร้างทหารได้กี่คน เห็นไหม อันนี้คือ 3/7 ก็คือมี3คนแล้ว โอ้ ธนู ยิงไป โอ้ ธนูเราห้าวมาก เอาหน้าชนเลย นี่ อยากได้ทำทหารม้าเนาะ น่าจะเดินไวหน่อย นี่ เอาไป จบเทิร์น ยิงไป โอ้โห ทีเดียวเราจะตาย ยึดไป โอ้ เพิ่มระยะมองเห็นแจ๋วเลย ส่วนตรงนี้ผมคิดว่าจะสร้างอัศวินขึ้นมาก่อน ใช้9 เงินไม่พอแฮะ นี่ อ๋อ อันนี้คือบอกได้ด้วยว่ายูนิตถัดไปทำอะไร ว้า ใช้ได้เลย นี่ก็ให้เดินไปรับยึดบ้านเพิ่ม โอ้โห โดนฆ่าซะแล้ว เจออีกเผ่าหนึ่งแล้ว ตอนนี้ ปึ๊บ มายึดเมืองต่อ นี่เราจะโดนยึดเมืองได้ง่ายๆเลยเนี่ยตอนนี้ เราฝึก ค้นคว้า ฟ้าดาว แต่ทีนี้เราต้องเรียกทหารออกมากันหน่อยแล้ว เป็นพลรบก็ได้เนาะ ออกมากันบ้านก็พอ งั้นก็จบเทิร์นไป ทีนี้เราก็ได้ตั้งอัศวินแล้ว ปรับเขาให้ ไหนดูคนอื่นทำอะไรต่อได้ปึ๊บ ทหารโล่ ยึดเมืองต่อ ลุงคนนี้เขาไปบวกเลยดิครับ จบเทิร์นไป อู้ แรงจัด ปรับเขาให้ แทนให้หนึ่งที ปรับ จ้วงหนึ่งที ยึดเมืองดิครับ รออะไรล่ะ นี่ก็ยึดบ้าน อ๋อ อันนี้เราไปไหน รู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ฝั่งนู้นนะ นี่วะ โอ้โห ได้ตีแล้วผลักกระเด็นเลย เท่ากับว่าเราได้ตีฟรีเลยนะ เล่นตัวนี้เนี่ย ปัก มันไม่ตาย ไม่กระเด็นด้วย ปรับตี ล้อมหน้าบ้าน ล้อมหน้าบ้าน ทหารม้าตัวตึง โอ้ เดินไกลจัด น่า ผมว่าเราสร้างทหารอัศวินรัวๆเลยวะ ตึ๊บ ป๊าบ จบเทิร์นไป นี่ไง ก็ยึดไปเลยสิครับ โอ้โห แรงเกิน ยึดได้แล้ว แตกหนึ่ง ไปฝั่งโน้นแล้วกัน ไหนมีใครอีก มี เอ้า โอ้ย ผมลืมเห็น อ่ะ ไม่เป็นไร ให้หมาตีได้ โอ้ เดินไกลจัด ตอนนี้ตังเราเหลือ เราต้านอัศวินได้ พร้อมยึดเมืองสุดๆ <laughs> เจ้าไม่รอดแน่ ยึดเมืองไปครับ อ่ะ ขยับไป อ่ะ ตี โอ้ ไม่ตายด้วยแฮะ เดี๋ยวเอาเป็นคนนี้ก่อน แล้วก็ตีจ้วงมาหนึ่งที ถึงเมืองแล้วครับ น่าจะจบแล้วนะ เดี๋ยวใครทำอะไรอีก เดินไปนู่นแล้วกัน ไม่มีอะไรทำอ่ะสร้างอัศวินม้าขึ้นมาอีก น่าจะ จบข่าวแล้ว ไม่มีอะไรพลิก <laughs> เรียบร้อย จบไป สองตา สนุกสนุก เสียงกระตุกมาก <laughs> โอเค ไว้เท่านี้ก่อนละกัน สนุกดี สนุกดี โอ้ ปลดล็อกเผ่าใหม่ด้วย ถ้าชอบเดี๋ยวจะมาเล่นใหม่กัน แต่ว่าวันนี้ไปแค่นี้แล้วกัน งานสนุกนะ แล้วก็เอฟเฟกต์อะไรพวกเนี้ย ทำได้ดีเลย กราฟิก ติดอย่างเดียวคือเสียง เสียงมันแปลงๆ อาจจะเป็นที่โทรศัพท์ผมก็ได้ ลำโพงอาจจะพังไปแล้ว โอเค สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันครับ บ๊ายบาย